สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูน และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Killers Within เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งและก็กลุ่มของเขาที่ออกปฏิบัติการไถ่ตัวลูกชายที่ถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่แต่พวกเขานั้นไม่มีเงินจะไปไถ่ตัวลูกเลยจนวันหนึ่งพวกเขานั้นได้วางแผนกันเพื่อจะปล้นบ้านของมหาเศรษฐีคนหนึ่งและเมื่อพวกเขานั้นไปถึงบ้านหลังนั้นก็ทำให้พวกเขาได้เจอกับเรื่องราวที่น่าสยอง เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่อแมนดาสาวผมสั้นที่มีลูกชายวัยเก้าขวบที่มีชื่อว่าเควินในระหว่างที่เธอกับลูกชายเนี่ยกำลังเล่นกันอยู่ที่สวนสาธารณะก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ของอแมนดาน่ะดังขึ้นแต่ว่าเธอก็ไม่ยอมรับสายแถมก็ยังชวนลูกในไปเตะฟุตบอลกันต่อพอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเรื่อยๆเควินก็บอกกับแม่ของเขาว่าให้รับโทรศัพท์ดีกว่าอแมนดาเนี่ยก็ยอมรับสายและก็ถามปลายสายว่าต้องการอะไรผู้ยังไม่ทันขาดคำก็มีกลุ่มของชายฉกรรจ์สี่ห้าคนน่ะเดินตรงมาที่ลูกชายของเธอและก็จับลูกชายของเธอไว้แถมก็ยังทำร้ายเควินจนเขาสลบไปแถมมันก็ยังตบหน้าเธอจนเธอสลบด้วยพร้อมกับที่พวกมันนั้นลักพาตัวลูกชายของเธอไปจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บ้านของอแมนดาตอนนี้เธอบาดเจ็บเล็กน้อยจากการต่อสู้กับผู้ร้ายอแมนดาตื่นขึ้นมาเจอกับริกสามีของเธอซึ่งก็เป็นพ่อของเควินและก็แซมน้องชายของริกซึ่งอแมนดาก็เข้าไปต่อว่าริกทันทีเพราะว่าริกน่ะคือต้นเหตุที่ทำให้เควินต้องถูกจับตัวไปเพราะว่าเขาน่ะไปพัวพันกับพวกพ่อค้ายาเสพติดพอขัดผลประโยชน์พวกมันเนี่ยก็มาจับตัวลูกชายของริกไปจากนั้นริกเนี่ยก็ไปปรึกษากับน้องชายว่าต้องทำยังไงดีเพราะว่าคนที่จับตัวของเควินไปเนี่ยต้องการเงินมากแต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีเงินเลยถ้าขืนแจ้งตำรวจแล้วก็ไม่ดีแน่พวกเขาเลยคิดว่าต้องหาคนมาช่วยเรื่องนี้หลังจากนั้นก็มีคนมาเคาะประตูซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคนที่ริกกับแซมนัดไว้คนแรกก็คือแจ็คจอมวางแผนการในครั้งนี้มาพร้อมกับเนวิลหนุ่มรปภใส่แว่นที่ทำงานดูแลอารักขาเศรษฐีหลายคนจากนั้นแจ็คก็เริ่มคิดวางแผนเพราะมันน่ะไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากจะไปปล้นในตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาจะปล้นธนาคารแต่ดูแล้วมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้แจ็คตัวต้นคิดเนี่ยก็เลยบอกว่าเราเลิกไปปล้นบ้านเศรษฐีกันดีกว่าเพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยน่าจะน้อยกว่าและแจ็คกับเนวิลเนี่ยก็ต้องการส่วนแบ่งด้วยคนละหนึ่งล้านและนั่นก็ทำให้ริกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมส่วนทางฝั่งอแมนดาเธอก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีของสามีและก็กลุ่มเพื่อนๆแต่จุดประสงค์ของเธอก็คือต้องการตัวลูกชายกลับคืนมาทำให้เธอเนี่ยต้องตามน้ำไปก่อนแล้วอแมนดาเนี่ยก็แยกตัวออกมานั่งคนเดียวด้วยความกังวลริกก็เลยตามมาปลอบใจและก็บอกว่าแผนการครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอนโดยให้เธอเนี่ยไปเจาะข้อมูลของธนาคารว่ามีเศรษฐีคนไหนบ้างที่พอจะเข้าไปปล้นได้ส่วนทางฝั่งของแจ็คก็จะคอยวางแผนให้อย่างรัดกุมและก็มีอุปกรณ์ต่างๆให้ทีมอย่างเต็มที่ส่วนทางฝั่งของเนวิลเนี่ยก็คอยติดตามพวกเศรษฐีเพื่อจะให้รู้ว่าเศรษฐีเหล่านั้นไปที่ไหน และก็คนไหนที่ควรจะปล้นได้บ้างแต่ว่าอแมนด้าก็คิดว่าแซมน่ะยังเด็กมากริกก็เลยบอกว่าแซมน่ะไม่เด็กแล้วแถมเขาน่ะก็ยังขับรถได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนคอยขับรถและก็ดูแลเรื่องยานพาหนะทั้งหมดในการปล้นครั้งนี้วันต่อมาพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการซึ่งตัวพวกเขาเนี่ยก็ไม่เปิดเผยตัวตนทุกคนใส่หน้ากากทั้งหมดและเป้าหมายก็คือบ้านของมหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าฟิลิปที่เขาอาศัยอยู่กับภรรยาที่ชื่อว่าซาร่ามีลูกสาวคนโตก็คือแคลร์แล้วก็ลูกชายที่มีชื่อว่าคาร์ลเมื่อฟิลิปกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าซาร่าเนี่ยกำลังทำอาหารอยู่และลูกชายกำลังทำการบ้านอย่างขยันขันแข็งแต่มีก็แต่ลูกสาวที่ตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่ฟิลิปเนี่ยก็เลยขึ้นไปห้องนอนของลูกสาวเพื่อตามเธอมากินข้าวและดูเหมือนว่าบ้านนี้จะค่อนข้างเปิดเผยกันอย่างมากและจากนั้นทุกคนก็มารวมกันที่โต๊ะอาหารมื้อเย็นแคลร์เนี่ยก็ลงมาคนสุดท้ายด้วยชุดหรูหราแม้ว่าเธอจะแค่มากินข้าวก็ตามจากนั้นฟิลิปเนี่ยก็รู้สึกว่ามีคนมาที่หน้าประตูบ้านเขาก็เลยเดินไปเพื่อจะเปิดประตูแต่ก็ไม่เจอใครในขณะที่ซาร่าเนี่ยกำลังโทรแจ้งตำรวจกลุ่มของพวกแจ็คเนวิลริกและก็อแมนด้าเนี่ยก็เข้ามาพอดีตามด้วยแซมที่ขับรถมาสมทบจากนั้นริกก็พูดขึ้นมาว่าพวกเขาน่ะมาที่นี่เพราะว่าต้องการเงินเท่านั้นและครอบครัวของฟิลิปเนี่ยจะปลอดภัยแค่ฟิลิปนั้นต้องไปธนาคารและก็ถอนเงินมาเท่านั้นซึ่งฟิลิปเนี่ยก็ไม่กลัวอะไรเลยและก็ยังบอกให้เมย์กับลูกๆน่ะนั่งรออยู่ที่บ้านส่วนตัวเขาจะไปถอนเงินที่ธนาคารและก็กลับมาอ่านนิทานให้กับเขาฟังก่อนนอนถึงแม้ว่าลูกเมียน่ะจะคัดค้านแต่ฟิลิปก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างจะดีขึ้นเองแต่มีข้อแม้ว่าริกจะต้องพาฟิลิปไปและก็ใช้รถของฟิลิปเท่านั้นทางฝั่งของริกเนี่ยก็ไม่คัดค้านส่วนในสี่คนที่เหลือเนี่ยก็เฝ้าสามแม่ลูกที่บ้านเมื่อฟิลิปและก็ริกขับรถออกไปแคลร์เนี่ยก็พยายามจะปั่นป่วนคนที่เหลือในบ้านจนทำให้แจ็คนั้นเกือบยิงเพราะว่าเขาทนไม่ไหวแต่ยังดีที่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคิดไว้ก่อนและจากนั้นเหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นเมื่อเขาเนี่ยเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมาแต่ว่าแจ็คเนี่ยก็ไม่ไว้ใจเด็กชายเพราะเขาเนี่ยอาจจะหนีไปก็ได้ก็เลยสั่งให้เนวิลเนี่ยพาเขาไปเข้าห้องน้ำที่มันอยู่ชั้นบนของบ้านและเมื่อเนวิลเนี่ยพาไปถึงห้องน้ำอยู่ๆเขาเนี่ยก็ร้องเสียงดังลั่นพวกที่รออยู่เนี่ยตกใจก็เลยชักปืนขึ้นมาอแมนด้าเนี่ยก็เลยเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นปรากฏว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าน่ะมันน่าสยองมากเพราะว่าเนวิลเนี่ยกลายเป็นศพที่อ่างน้ำไปแล้วโดยฝีมือของเขาอแมนด้าเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกกับซาร่าว่าเนวิลน่ะตายแล้วและตอนนี้ก็ต้องตามหาเขาเพื่อถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพราะว่าตอนนี้เด็กชายได้หายไปแจ็คเนี่ยก็ถามซาร่าว่าปกติแล้วเขาเนี่ยไปเล่นตรงไหนซาร่าก็เลยบอกว่าถ้าไม่เล่นในตู้เสื้อผ้าเขาก็อาจจะไปอยู่ที่ห้องนอนจากนั้นแจ็คและก็อแมนด้าเนี่ยก็จับตัวซาร่ามาเพื่อจะไปค้นหาว่าเขาน่ะอยู่ส่วนไหนของบ้านและก็ให้แซมเป็นคนเฝ้าแคลร์อยู่ที่ห้องโถงและจากนั้นพวกเขาก็ตามหาเด็กชายไปทั่วบ้านและเมื่อพวกเขาน่ะละสายตาจากซาร่าไม่นานเธอก็หายตัวไปและนั่นก็ทำให้พวกเขาน่ะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนทางฝั่งของริกก็พาฟิลิปไปถอนเงินที่ธนาคารน่ะเรียบร้อยพร้อมกับกำลังจะพาฟิลิปกลับมาที่บ้านริกเนี่ยก็โทรไปหาแมนด้าว่าเขาเนี่ยกำลังจะกลับไปแล้วพร้อมกับเงินสดก้อนใหญ่แต่ว่าอแมนด้าก็บอกกับริกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านหลังนี้ไม่สู้ดีนักเพราะซาร่าและก็เขาน่ะต่างก็หายตัวไปตอนนี้เธอกับแจ็คกำลังค้นหากันทั่วบ้านเลยซึ่งมันก็น่าแปลกมากทางฝั่งของแซมที่เฝ้าแคลร์อยู่ด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่นแซมก็ถูกแม่สาวแคลร์น่ะอ่อยโดยการลูบไล้ตัวเขาและก็อ้อนให้เขาน่ะแก้มันให้กับเธอเท่านั้นก็ยังไม่พอ แคลร์เนี่ยก็พยายามจะจูบเขาซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยเคลิบเคลิ้มไปด้วยเหมือนกับว่าแคลร์เนี่ยจะรู้จุดอ่อนของผู้ชายเธอเนี่ยก็เลยขึ้นไปที่บันไดแล้วก็ถอดกางเกงในออกด้วยความที่แซมเป็นวัยรุ่นอยู่ทำให้เขาน่ะไม่สามารถจะปฏิเสธสาวตรงหน้าได้แคลร์เนี่ยก็พาเขาไปบนห้องแล้วก็โซเดมคอมกันที่โซฟาตอนนี้แซมเนี่ยกลายเป็นเหยื่ออารมณ์ของแคลร์เรียบร้อยแล้วตัดภาพมาที่ริกและก็ฟิลิปบนรถซึ่งตอนนี้ริกก็ขับรถไม่ถึงบ้านสักทีและฟิลิปเองก็ไม่ได้มีท่าทีจะกลัวพวกเขาเลยด้วยฟิลิปเนี่ยก็บอกกับริกว่าครอบครัวของเขาน่ะจะต้องปลอดภัยแล้วการที่พวกของริกคิดว่าครอบครัวของเขาน่ะกำลังตกเป็นเหยื่อและตัวเองกำลังเป็นนักล่าอยู่นั่นคิดผิดแล้วตาของฟิลิปเนี่ยก็มีแสงวาบขึ้นมาเหมือนกับปีศาจทำให้ริกนั้นตกใจอย่างมากเขาก็เลยเหยียบคันเร่งจนทำให้รถเนี่ยไปชนเข้ากับต้นไม้แล้วก็พลิกคว่ำส่วนทางบ้านตอนนี้แจ็คและก็อแมนด้าก็เจอศพของเนวิลในบ้านแล้วอแมนด้าเลยบอกว่าเธอต้องตามหาซาร่าและก็คาวให้เจอแล้วทั้งสองคนก็เดินมาจนถึงมุมหนึ่งของบ้านและก็ปรากฏร่างของซาร่ากับคาวในสภาพที่เป็นปีศาจมีเขี้ยวเหมือนกับแวมไพร์และซาร่าก็กระโจนเข้าหาแจ็คทันทีแจ็คก็เลยจัดการลั่นไกใส่เธอแต่ว่าเธอก็ไม่ตายทั้งสองคนก็เลยรีบหนีออกมาจากบ้านต่อมาแจ็คกับอแมนด้าเนี่ยก็มาเจอเข้ากับแซมที่ถูกแคลร์เล่นงานโดยการกัดคอจนบาดเจ็บสาหัสทั้งสามคนเนี่ยก็เลยรีบหาทางออกจากบ้านให้เร็วที่สุดส่วนทางฝั่งเนวิลที่ตายเนี่ยก็โดนกัดกินศพจนเละสรุปว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นผู้ล่าจากนั้นแจ็คเนี่ยก็เริ่มวางแผนออกจากบ้านหลังนี้โดยแจ็คเนี่ยบอกกับแซมว่าพวกเขาจะต้องออกจากที่นี่และก็พกปืนติดตัวกันไปด้วยคนพวกนี้คือปีศาจและการจะฆ่ามันจะต้องเล็งที่หัวเท่านั้นและจากนั้นทั้งสามคนก็หาทางออกจากข้างหลังบ้านจนได้แต่มันก็ไม่ง่ายเลยเพราะว่าซาร่าแคลร์พาวพวกเขาน่ะหายตัวได้และก็ตามมาจัดการกับพวกอแมนด้าทางฝั่งของอแมนด้าเนี่ยก็พากันไปหลบยังห้องหนึ่งทั้งสามคนเนี่ยค่อยๆเดินตามทางไปเพราะคิดว่าจะต้องมีประตูทางออกอยู่อย่างแน่นอนแต่พอเดินไปเรื่อยๆกลับเจอแต่ศพมากมายในห้องนี้จนกระทั่งปีศาจสามแม่ลูกนะเริ่มบุกเข้ามาคราวนี้พวกมันน่ะลากแซมไปก่อนคนแรกอแมนด้ากับแจ็คเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าทั้งสองคนเนี่ยก็เลยกลับมาที่รถเพื่อจะมาเอาอาวุธเพิ่มแต่ว่าตอนในรถก็ดันระเบิดซะก่อนทางฝั่งของริกที่ฟื้นขึ้นมาเขาก็หอบกระเป๋าเงินสดออกมาจากรถและก็มุ่งหน้ามาหาสามคนที่เหลือต่อมาเขาก็เดินทางมาถึงบาร์แห่งหนึ่งเพื่อจะแวะดื่มแก้เหนื่อยแต่ว่าก็ดันมาเจอกับฟิลิปที่ไม่บาดเจ็บอะไรเลยจากนั้นฟิลิปเนี่ยก็เล่าให้กับริกฟังว่าที่จริงแล้วครอบครัวของเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาพวกเขานั้นเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เลื้อยคลานที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์มานานแสนนานและครอบครัวของเขาเนี่ยก็สามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียนแถมก็ยังมีชีวิตที่อมตะถึงแม้ผู้หญิงจะมีอายุสั้นกว่าผู้ชายก็ตามสิ่งเดียวที่ทำให้ครอบครัวของเขาอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการกินเลือดของมนุษย์และสำหรับผู้หญิงที่ต้องการจะมีชีวิตอยู่ให้นานยิ่งขึ้นก็ต้องใช้มนุษย์ผู้ชายน่ะมาช่วยบำบัดกามเสพสมวิญญาณเพื่อจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ซึ่งแซมก็เป็นเหยื่อของแคลร์ไปแล้วเป้าหมายของแคลร์ก็คือต้องการจะขยายเผ่าพันธุ์โดยการใช้แซมน่ะเป็นพ่อพันธุ์ซึ่งมันก็โหดร้ายมากเมื่อปีศาจสาวที่น่าเกลียดน่ากลัวอย่างแคลร์นั้นปลุกแซมขึ้นมาอีกครั้งเพื่อจะให้มีอะไรด้วยเพียงเพื่อต้องการแค่สเปิร์มของเขาเท่านั้นและก็ฆ่าทิ้ง พอริกรู้เรื่องเนี่ยก็เลยขอให้ฟิลิปไว้ชีวิตของอแมนด้าและก็แจ็คด้วยแต่ว่าแจ็คกับอแมนด้าเนี่ยก็ยังโดนซาร่าและก็คาวตามมาเล่นงานไม่หยุดซาร่าพยายามจะฆ่าเธอกับแจ็คให้ได้แต่เหมือนกับว่าอแมนด้าจะรู้ว่าการจะฆ่าปีศาจนะจะต้องเล็งที่หัวเท่านั้นเธอก็เลยจัดการยิงไปที่หัวของซาร่าจนตายคาที่ส่วนทางฝั่งฟิลิปก็นั่งคุยกับริกอยู่ฟิลิปบอกว่าเขารู้เรื่องราวของริกทั้งหมดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะว่าริกเพราะว่าตัวของริกเข้าไปพัวพันกับการค้ายาเสพติดจนทำให้ลูกชายต้องถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่ริกน่ะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำฟิลิปก็บอกว่าถ้าเขาอยากจะรอดก็ต้องแลกกับชีวิตของทุกคนจากนั้นฟิลิปเนี่ยก็ไปจ้างคนในบาร์ให้ซ้อมริกเพื่อจะให้ริกเนี่ยได้บทเรียนแต่ว่าริกนั้นก็สู้ได้และก็ขู่เอากุญแจจากสาวเจ้าของบาร์ส่วนสาวเจ้าของบาร์เนี่ยก็เลยบอกว่าเธอน่ะเป็นทาสรับใช้ของพวกฟิลิปมานานหลายชั่วอายุคนแล้วและก็ไม่สามารถทำอะไรพวกนั้นได้แต่ว่าก็ยอมให้กุญแจรถกับริกไปทางฝั่งของอแมนด้าและก็แจ็คก็บุกมาช่วยแซมพวกเขาพยายามยิงให้โดนหัวแคลร์กับคาวแต่ว่าแจ็คก็พลาดท่าตกมาจากชั้นสองจนบาดเจ็บส่วนทางฝั่งอแมนด้านั้นก็ถูกทรมานต่อมาทางฝั่งของแซมก็พยายามตัดโซ่ที่มัดมือของเขาไว้แต่มันก็ตัดไม่ขาดสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจตัดมือตัวเองทิ้งและก็สามารถหลุดมาจากตรงนั้นได้ก่อนที่แซมจะมาช่วยแจ็คแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าแจ็คถูกแคลร์น่ะควักตับไตไส้พุงออกมาจนหมดส่วนทางฝั่งของแซมเนี่ยก็คว้ามีดได้ทันเขาก็เลยจัดการฟันไปที่คอของแคลร์จนตายคาที่จนกระทั่งเหลือเพียงแค่แซมและก็อแมนด้าที่หนีมาได้อแมนด้าก็คิดว่าริกน่ะคงจะไม่กลับมาแล้วก็เลยขับรถออกไปแต่ว่าฟิลิปก็กลับมาถึงบ้านพอดีนั่นทำให้เขาเนี่ยแค้นมากเมื่อเห็นลูกเมียของตัวเองตายเขาก็เลยจัดการหักคอแซมและก็จัดการกับอแมนด้าต่อจังหวะที่ฟิลิปเนี่ยพุ่งตรงไปหาอแมนด้าริกก็ขับรถพุ่งชนเขาด้วยความเร็วสูงแต่ปีศาจอย่างฟิลิปนั้นก็ไม่ตายง่ายๆสองสามีภรรยาเนี่ยก็เลยต้องต่อสู้กับปีศาจและจังหวะนั้นอแมนด้าเนี่ยก็ได้โอกาสเธอเนี่ยก็เลยเชือดคอฟิลิปทิ้งพร้อมกับริกที่ตามมาฟาดหัวของฟิลิปซ้ำจนทำให้เขาตายคาที่หลังจากนั้นบ้านเศรษฐีฟิลิปเนี่ยก็ถูกไฟไหม้ส่วนทางฝั่งของริกกับอแมนด้าก็ได้เงินเพื่อจะไปไถ่ตัวลูกชายจากพวกค้ายาเสพติดและเมื่อได้ตัวเควินกลับมาแล้วสามพ่อแม่ลูกก็กอดกันด้วยความดีใจก่อนที่อแมนด้าจะขับรถออกไปกับครอบครัวและก็กดมือถือเพื่อจะให้ระเบิดที่เธอวางไว้ในถุงเงินน่ะมันระเบิดและนั่นก็ทำให้พวกผู้ร้ายน่ะตายกันหมดสุดท้ายเควินอแมนด้าและก็ริกก็รอดชีวิตกลับมาด้วยกันและสิ่งนี้ก็ทำให้ริกน่ะเข็ดจนเขาน่ะบอกกับตัวเองว่าจะไม่ไปพัวพันกับพวกพ่อค้ายาอีกแล้วและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะฮะหนังเรื่องนี้มันคือหนังที่ผสมผสานความเป็นแอคชั่น crime และก็ horror เข้ามาด้วยเหมือนตอนแรกมันจะเป็นหนังอาชญากรธรรมดานะครับแต่พอเรื่องราวนะครับมันดำเนินไปสักพักหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเป็นหนังโหดหนัง horror ซะงั้นเพราะพวกแกเนี่ยได้ไปเจอเข้ากับแวมไพร์ที่กินคนเข้าแถมแต่ละฉากที่เป็นฉากไล่ล่าฉากฆ่าเนี่ยคือว่าโหดมากๆเลยต้องบอกว่าตัวละครหลักของเรานะฮะซวย คือซวยมากๆนะครับที่ไปเจอกับครอบครัวเศรษฐีนี้ แต่สุดท้ายนะพวกแกก็รอดมาได้แบบว่าปาฏิหาริย์นะ ปกติแล้วนะครับถ้าเป็นหนังอาชญากรทั่วไปแล้วมาเจอกับอะไรแบบนี้ ผมว่าทุกคนน่ะคงตายกันหมดอ่ะคือการที่แกไปปล้นบ้านนะครับมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แต่สิ่งที่มันเจ๋งก็คือพวกแกนะฮะสามารถกำจัดปีศาจพวกนั้นได้ ทั้งที่เป็นคนธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้เก่งเรื่องการฆ่า หรือไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้ เป็นเพียงแค่สองผัวเมียคู่หนึ่งที่พยายามจะช่วยลูกเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สนุกเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ ห้าจุดศูนย์ คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับไม่มีคะแนนเลย และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ